ปากี้ shiny เลยอะมาแล้วครับ เอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบอย่างกับศิลปินแน่มาแล้วครับผม Starbucks Store ร้านบริการ gift game pass gift ได้ทุก map ที่เขาจะ gift ได้ ได้ชัวร์แบบ1ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวโดนโกง และยังมีระบบ gift card ปลอดภัยแบบ 100%เริ่มต้นที่ราคา 279 บาท อันนี้มีแฟชั่นแถมให้เราด้วย แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมมาใช้บริการ Starbucks Store กันด้วยนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่ใน map Piece Adventure กันนะผม ครั้งนี้เรามาในอัปเดตที่2นะครับ มาอีกแล้วเหรอสำหรับเกมนี้นะครับ คือผมนี่อัดแต่เกมนี้เลยนะครับ เพราะว่าแบบอื่นๆเขายังไม่ค่อยอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวน่าจะอัพกันกระจุยกระจายนะครับ เดี๋ยวน่าจะได้เห็นแบบอื่นในช่องผมแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอัปเดต2เนี่ยเขาเพิ่มอะไรกันมาบ้างนะครับผม เอาหนังสือพิมพ์จากตาลุงก่อนนะ แน่นอนครับผมในการอัปเดต 2 เนี่ยเขาได้ทำการเพิ่มเกาะมาใหม่นะครับ เป็นโซนแบบทะเลทรายนะ แล้วก็จะเป็นquest นะครับ เป็น quest ของด่านทะเลทรายนะครับ บอสใหม่นะครับ เป็นบอส Crocodile แล้วก็มีที่ขี่ใหม่นะ นี่เดี๋ยวผมมาโชว์เลยที่ขี่อูฐนี่นะครับ แน่นอนว่าหาได้จากด่านทะเลทรายเดี๋ยวผมพาไปเอานะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องแบบใช้ตังค์นะ คือเขาเพิ่มตัวละครใน raid มา 1 ตัวครับทุกคน ซึ่งผมขาดอยู่ 200อ่ะ เดี๋ยวต้องไปลง raid นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวมารีวิวให้ดูละกันนะครับ เดี๋ยวต้องรอลง raid อีกรอบก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มระบบ craft มานะครับ ระบบ craft นี่คืออะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าอันนี้มานานหรือยังนะ แต่ผมว่าอันนี้แหละระบบ craft นะครับ เป็นใช้ shiny machine ใช่ไหมนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ เอาของแบบว่าของธรรมดาเนี่ยขึ้นเป็น shiny ได้นะครับ แต่ว่าต้องการถึง 5 อันนะครับ แล้วก็ใช้เงิน 10,000 แล้วก็ใช้เหรียญค่าหัวอะไรประมาณนี้ยิ่งของเราอยู่ด่านหลังๆอ่ะมันก็จะโหดใช่ไหมล่ะมันก็ต้องใช้เงินในการทำเยอะอย่างผ้าคลุม Crocodile นี้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็ใช้เงิน 200,000 แล้วก็เหรียญค่าหัว 220 แน่นอนครับสัตว์เลี้ยงสามารถทำเป็น shiny ได้ ตอนนี้ผมขาดบาร์กี้แค่1ตัวเท่านั้นนะ ผมก็จะได้เป็นแบบบาร์กี้ระดับ shiny แล้วอ่ะดูดิ โอ้โหวันนี้ขาดตัวเดียวนะครับ ใช้เงิน 500,000 กับ 1,000 นะครับ เหรียญค่าหัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ shiny นะครับ ก็คือเอาของธรรมดานะครับ craft ขึ้นเป็น shiny ได้ แต่ต้องการ 5 ชิ้นนะครับ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยใช้แค่ 3 ตัวนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคนตาเหี่ยวมิกฮอกนะผมได้ทำการ buff ขึ้นมานะครับ คือ damage เนี่ยเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มมาก็คือเลือดครับ แต่ว่านะก็ยังสู้เลือดลูฟี่ไม่ได้นะครับ ลูฟี่ก็ยังเลือดเยอะกว่าเดิม ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตาเหี่ยวกับลูฟี่ใครจะเก่งกว่ากันนะ แต่ผมว่ามันก็แบบไม่ห่างกันมากอะ่ะ ผมว่ามันก็แบบพอๆกันนะ แต่ตาเหี่ยวมันก็ได้เพิ่มเลือดมา เดี๋ยวเรามาดูตัวละครใน raid กันดีกว่านะ ผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรอ่ะ ผมไม่คุ้นเลยอ่ะ เนี่ยน้องคุณเนี่ยใช้เหรียญค่าหัวทั้งหมดนะครับ 4,000 เหรียญนะ เดี๋ยวผมไปลง raid ก่อน เดี๋ยวผมซื้อมารีวิวให้ดูนะทุกคน raid ตอนนี้อีก 16 นาทีกว่าจะเปิด งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูด่านใหม่กันดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการซื้ออูฐกันก่อน ในด่านนี้นะครับมีกล่องอยู่ 3 กล่องนะครับ แล้วก็แน่นอนครับผมกล่องในด่านนี้เขาให้เหรียญค่าหัวตั้ง 100 เลยนะ โอ้โห ถามว่ากล่องอยู่ตรงไหนล่ะมีกล่องเขาจะอยู่บนหลังคาครับอยู่ตรงนี้นี่ตรงตึกส้ม ตรงนี้นะครับ1อันแล้วก็เป็นตึกสีฟ้า ตรงนี้ที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ยอันนี้ก็คือคนขายอูฐนะครับมาตรงนี้เลย นะครับราคาของอูฐเนี่ยอยู่ที่ 200,000นะครับเราสามารถซื้อได้เลยนะไม่ต้องไปดับไปทำอะไรนะครับผมคือซื้อเลยแล้วตรงนี้ก็เป็นบอสนะผมคอโคได นะเดี๋ยวหวดได้ดูสักรอบหนึ่งครับ แต่ว่าตาเหี่ยวผมมันของจริงอยู่แล้วไง ผมลืมว่า skill ลูฟี่มาโอ้โห โอเคระหว่างที่ผมกำลังรอ raid เปิดผมก็เดินหากล่องนะครับแล้วก็เจอแล้วครับผมอยู่หลังจระเข้ตรงนี้นะครับผม แล้วขึ้นไงเนี่ยนี่เหยียบตรงแก้มนะผม ได้มาแล้วนะครับนี่100เหรียญแล้วโหแล้วดูดิผมขาดแค่แบบ100เท่านั้นแม่แต่รอลง raid แล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็เก็บกล่องครบแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมาก เผื่อหลายคนถามเอ้ยพี่ขึ้นมาไงอ่ะเอาโอเคได้ครับผมเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือทุกตึกมันก็แบบปีนอย่างนี้เอาแล้วกันนะครับก็คือเราก็เหยียบตรงนี้นะครับกระโดดหนึ่งทีนะครับแล้วก็กระโดดอีกหนึ่งที นะครับก็ประมาณนี้นะ นี่ครับผมก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วผมก็จะทำการครับกดพุ่งแล้วก็ค่อยกระโดดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตอนนี้ raid ก็ใกล้เปิดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูเซตที่ผมใช้ก่อนนะอันนี้ผมอาจจะเอา damage น้อยหน่อยเพราะว่าผมอยากได้ค่าหัวเยอะๆผมก็เลยแบบเน้นไปที่ของที่มันแบบบวกค่าหัวนะครับแล้วก็นะครับทุกคนตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เขาเพิ่มมาเราสามารถปิดแฟชั่นก็ได้แล้วนะครับนี่สามารถกดไปที่รูปตาตรงนี้นะคือถ้าเราแบบไม่ชอบอ่ะไม่ชอบอุปกรณ์สวมใส่พวกนี้เราก็สามารถแบบกดปิดไปได้เลยนะอย่างผมนี่ก็เปิดแค่ข้างหลังพอนะไว้ใส่ผ้าคลุม อีกนิดเดียวเองอ่ะผมเกือบได้25แล้วอ่ะ ผมถอด damage เยอะเกินไปก็เลยไม่ได้เฮ้ยแต่ได้ไปเอ้า บากี้ shiny เลยอ่ะ โอ้โหต่อยได้ธรรมดาผมก็ได้ร่าง shiny โอ้โหกะจะ craft ขึ้นเป็นร่าง shiny ดันได้เป็นตั๋วเลยนะครับผมจัดมาก่อนเป็นร่าง shiny นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราทำการไปซื้อตัวใหม่กันดีกว่านะครับ 4,000 จัดมาไม่รู้เป็นใครนะครับอันนี้ผมไม่รู้เลยนะคือถ้าใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์มาด้วยนะผมว่าเจ๊เขาเนี่ยชื่ออะไรนะเอาอยู่ไหนเอ่ยมาแล้วครับเอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบอย่างกับศิลปินเนี่ยคือเดี๋ยวผมขอดู passive เป็น damage อย่างนั้นเหรอโหยตัวอย่างเลอะตัวอย่างเปื้อนอะ <laughs> ยังไม่ทันเล่นบอกเจ๊เขาเปื้อนแล้วนะผมโอเคนะผมเดี๋ยวผมจะทำการนะครับไปเก็บเลเวลก่อนแล้วเราก็ค่อยมาเจอกันอีกทีนะครับตอนที่เจ๊เขาเนี่ยปลด skill หมดแล้วโอเคครับผมตอนนี้ใกล้เลเวล20แล้วนะครับอีกแค่แบบนิดเดียวเท่านั้นนะ แม่เราจะได้ดู skill แล้ว โอเค เป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้เลเวล20แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าใครนะครับผมจะเรียกว่าเจ๊เปื้อนสีแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการโจมตีธรรมดาของเจ๊เขาก่อนเลยดีกว่านะครับว่าเขาจะแบบตีเป็นยังไงนะครับ1 2 3 4นี่ครับผมโอ้ก็เป็นประมาณนี้ครับ1 2 3 4 damage อาจจะดูแบบงั้นๆหน่อยนะเพราะว่าก็เลเวล20อะทุกคน <laughs> คือเจ๊เขาเลเวล20นะครับ1 2 3 4โอเคมาครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill Q กันเลยดีกว่านะครับ นี่ป้ายไปทีนะครับ ก็จะเอาสีม่วงหรือสีชมพูเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะผม ก็จะแบบปาดแบบสีม่วงแล้วกันนะครับ แบบฮิตเดียวเลยนะทุกคน นี่ครับ damage อยู่ที่ 9,800 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill E กันเลยดีกว่านะครับ ไฟ นี่โอ้โหติดคีย์ด้วยนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยไป stop ดูเอา เดี๋ยวเรามาดู skill E กันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ไฟโอ้โห19,000นะครับ19,000นก นี่ก็ปาดนกไปเลย เฮ้ย มันติดคีย์อีกแล้วอ่ะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบละกันเพราะลา damage คีย์มาเนี่ยผมมองไม่เคยทันเลยนะ โอเคนะผมเดี๋ยวดูอีกสักรอบหนึ่งละกันนะครับเคลียร์มอนก่อน นี่ครับ ให้โคบี้ลบมอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันผมว่า damage เท่าไหร่ 40,000นะครับผมเอ้ยมันก็แรงอยู่นะ นะครับสำหรับเลเวล21 แล้วตอนนี้ก็ skill R จะอยู่ที่ 40,000 นะครับทุกคน ต่อมาครับผม skill T นะครับเรียกได้ว่าเป็น skill ultimate ของพี่แกเลยหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับงั้นทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมกันเลยดีกว่านะ ก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรละเลงสีเลยนะ ผมเรียก skill ละเลงสีแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนฝนสีลงมานะปะปะปะเมื่อกี้รู้สึกว่าจะดอกละ 5,000 นะ ถ้าติดคีมานี่หมื่นกว่าเลยนะทุกคนไม่รู้หมื่นเท่าไหร่นะครับ สรุปนะครับ skill Q เขาเนี่ยฮิตเดียวนะครับทุกคน damage เกือบหมื่นนะครับ แล้วก็ skill E นะครับก็ฮิตเดียวเหมือนกัน แล้วก็เป็น skill R นะครับเป็นนก skill Q E R เนี่ยหนึ่งฮิตหมดเลยนะครับ ยกเว้น skill T เนี่ยที่จะเป็นไหลเรามาดู skill T กันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ดูซิว่าเลือด 50,000เนี่ยจะปิดได้หรือเปล่า โอ้ได้นะครับ แม่ละเลงสีกันไปเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอาเจเปื้อนสีนะ ผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรจริงๆนะ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆครับผม bye bye ครับ